พี่น้องครับ นี่คือผลการออกรางวัลหวยลาวพัฒนาประจำวันนี้ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ออกตัวใดถือกันแน่บอสุยกันแน่บอไปเบิ้งน้ำกันครับ
ศรัทธาศาสนาคาไทยลอมจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเจ็ดพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกลน้ำแห่งนาคไทยพญาสัตตานาคา องค์พญาสัตโธนาคราชเจ้านาเงินเอกนาคเนาประท่านเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุนพุทธพองพินกายดุจดังธานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองนาคไทยทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจจนา